ก่อนที่จะไปพบกับคู่รักด่วนของคุณ BM ในค่ำคืนนี้นะครับรายการรักด่วน Fast Love ต้องขอขอบคุณ AIS
น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
TMB Make the Difference
ผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโน คุณ BM ครับ คู่รักด่วนของคุณในค่ำคืนนี้คือใครครับ
บีเอ็มขอเลือก คุณดิวค่ะ
รายการรักด่วน Fast Love นะครับต้องขอขอบคุณคุณแบงค์นะครับที่มาร่วมสนุกกับทางรายการขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ต้องบวชแล้ว
ไม่ต้องบ่นแล้ว ดีใจด้วยนะ
โอ้โหถามคุณ BM ก่อนทำไมถึงเลือกคุณดิว
เวลาที่เรากลับมาจากบ้านเหนื่อยๆแล้วเนี่ย มีคนที่รอแล้วพร้อมที่จะแบบเฮ้ยทำอาหารให้เรากิน หรือว่าซื้ออาหารจากข้างนอกให้เรากินเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบ เล็กๆที่รู้สึกดีอะค่ะ
แหมพอได้ปุ๊บอะ
เดี๋ยว
ชอบภูมิใจ
อันนี้เป็นเหตุผลที่คุณ BM เลือกโอ้โหทำไมคุณถึงรู้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้คุณดิว
ค่ะ
ด้วยจริงๆแล้วผมเป็นคนขายของเหมือนกัน
ครับ
ขายเสื้อผ้าเหมือนกัน
ครับ
ก็เราก็รู้ว่า อยากกลับบ้านแล้วมันทำอะไรมันอยากทำอะไร เวลาที่ผมขายไม่ดีผมชอบพูดกับแม่เสมอว่าแม่ขายไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วแบบแม่ก็พูดกลับมาเสมอว่าไม่เป็นไรเราได้ทำนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่
ครับ
ผมก็เอาตรงคำแม่มาบอกเขา
โอ้โหดีนะว่าดิวเนี่ยมีคุณแม่ที่ดี
ครับ
นะคะ วันนี้คุณแม่ทำให้ลูกชายของคุณแม่ได้คู่ไปแล้วในค่ำคืนนี้
ความสัมพันธ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปมันขึ้นอยู่กับคุณและก็ตัวของคุณ BM เท่านั้นนะครับไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทางรายการก็ขอให้คุณทั้งคู่เนี่ยนะครับพัฒนาความรักของคุณต่อไปเรื่อยๆให้หวานชื่นมีข่าวดีอย่างไรส่งมายังรายการของเราด้วย
ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อยากมีคู่ดีๆแบบนี้
เนาะ
ง่ายมากค่ะท่านผู้ชมค่ะเพียงท่านผู้ชมสมัครเข้ามาค่ะกับ www.fastlovethai.com หรือ facebook.com/fastlovethai คู่ดีๆแบบนี้รออยู่
เห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับคุณลิตาคุณมีคำคมมาฝาก ท่านผู้ชมด้วยใช่ไหมครับ
ก็ไม่อยากจะบอกว่าเตรียมมาค่ะง่ายๆเลยนะคะความเหงา ไม่เคยเข้าใครและออกใคร แต่พอเข้ามาทีไร มันไม่เคยออกไปจากใจสักที
โอ้โห วันนี้รักด่วน Fast Love ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ความรู้สึกที่ไม่ถูกเลือกเหรอครับ ผมคิดว่าผมไม่เสียใจนะฮะ เพราะว่าน้องเขาได้พลาดผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเขาไปแล้วคนหนึ่งฮะ ส่วนใครที่มองทีวีอยู่ตอนนี้ก็ผมโสดนะครับ
ก็อกหักครั้งนี้ครั้งที่2แล้วนะครับ <laughs> พูดครั้งนี้ครั้งที่2แล้วก็สักวันหนึ่งครับมันก็ต้องเป็นวันของผมแน่นอนครับผม
ก็อกหักอีกรอบนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ โสดต่อไปค่ะ
อย่างไอรินเนี่ยค่ะ พอจะมีคุณสมบัติเป็นผู้ร่วมลงทุนทางธุรกิจกับคุณปานได้ไหมคะ
หยุดไอ้น้อง นี่คือการปล้น หัวหรือยังจะเอาจะเอา หัวได้แล้ว
ผู้หญิงคนนี้จะเป็นอะไรกับคุณผู้ชายข้างหลัง